สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภานุกร พันเสนครับ วันนี้จะทำการทดลองไข่ดิบเด้งดึ๋งครับ ส่งครูมิ่งขวัญ โพระดกครับ อุปกรณ์มีดังนี้ 1 มีน้ำส้มสายชูครับ และ 2 มีแก้วครับ 3 มีไข่ครับ ที่ 1 ครับ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปในแก้วครับ ใส่ครึ่งช้อนครับ ก็ปิดน้ำ ขั้นตอนที่ 2 ครับ ใส่ไข่ลงไปครับ แล้วก็รออีก 1 วันครับ ของครับ หลังจากผ่านไป 1 คืน เรามาดูผลกันนะครับ เอาไข่ออก แล้วเอามาล้างครับ แล้วมันก็จะเด้งดึ๋งครับ สรุปผลการทดลองไข่ไก่เด้งดึ๋ง เปลือกของน้ำส้มสายชูและเปลือกไข่ประกอบด้วยแคลเซียม เมื่อทำปฏิกิริยากัน จะทำให้เกิดฟองอากาศ ส่วนฟองอากาศคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เมื่อก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จับตัวรอบๆ เปลือกไข่จะถูกกัดกร่อน นอกจากน้ำส้มสายชูเป็นของเหลวจึงสามารถซึมเข้าไปในไข่ขาว จึงทำปฏิกิริยากับโปรตีนที่เรียกว่าอัลบูมิน เข้าไปทำปฏิกิริยาแปรสภาพของโปรตีนในไข่ไก่ จึงกลายเป็นโครงสร้างคล้ายกับยางไข่ไก่ จึงเด้งดึ๋ง ข้อควรระวังในการทดลอง 1 ระวังน้ำส้มสายชูเข้าตา 2 ปิดแมสเพื่อไม่ให้สูดดมน้ำส้มสายชูมากเกินไป ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ